มาค่ะ วันนี้นะคะ ภัสอยู่ที่ร้านมิโดริซูชิสาขาปั๊ม LPG โลตัสพลัสมอลล์บางใหญ่ เป็นร้านซูชิที่จริงใจนะคะ เพราะมาที่ได้กินครบจบทุกเมนูเลย ภัสเลื่อนฟีดเจอร้านนี้ใน TikTok นะคะกำลังเป็นกระแสมาแรงเลยค่ะถึงก็ตกใจนะคะ ร้านซูชิอะไรเมนูเยอะขนาดนี้ จะนั่งทานที่ร้านซื้อกลับบ้านหรือสั่งเดลิเวอรี่ก็ได้ค่ะ วันนี้ภัสขอนั่งทานที่ร้านนะคะ เมนูที่ภัสสั่งวันนี้อยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองนะคะ สั่งตามได้เลย มีทั้งคานิมิโซะแซลมอนทามากิ หัวปลาต้มซีอิ๊วและเมนูเด็ดแซลมอนดอง ข้าวหน้าแซลมอนซอสมาโย ข้าวหน้าหมูกิมจิ ข้าวผัดกระเทียมไข่ตุ๋น ข้าวหน้าไก่คาราเกะ แซลมอนสับ burn ซูชิคัพและซุปมิโซะที่ร้านมิโดรินี่สัมผัสได้เลยนะคะว่าอาหารรสชาติและคุณภาพดีเลย โดยเฉพาะเมนูซูชิและข้าวหน้าต่างๆนะคะ ที่นี่เขาใช้เป็นข้าวญี่ปุ่นปรุงด้วยน้ำส้มสูตรโบราณสีน้ำตาลทอง สไตล์เดียวกับตามร้านโอมากาเสะที่ภัสเคยทานเลยค่ะจำรสชาตินี้ได้ดี นอกจากเมนูที่ภัสสั่งวันนี้นะคะ ที่ร้านยังมีอีกหลากหลายเมนูที่แนะนำเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าซูชิ อูด้งหมูออนเซ็น ซาบะย่างซอสเบนโตะ เต้าหู้เย็น ข้าวหน้าหมูหน้าไก่ที่มีซอสถึง 7 รสชาติให้เลือกด้วยนะคะ ซอสกิมจิ ซอส spicy ซอสหม่าล่า ซอสบาร์บีคิว ซอสชาบู และซอสเทริยากิ ภัส confirm ว่าอร่อยทุกเมนูค่ะ ที่ร้านมิโดริเขามีถึง 4 สาขาด้วยกันนะคะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลย สาขาสะพานนวลฉวี ปั๊ม LPG Plus Mall ราชพฤกษ์คริสตัลและบิ๊กซีพระราม 2 เพราะทุกมื้อของคุณมีความหมาย อร่อยจริงต้องยกให้มิโดริซูชิ ทุกคนลองไปทานนะคะ เจอป้ายมิโดริแบบนี้ที่ไหนเลี้ยวเข้าไปได้เลย